Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ วันนี้อาจารย์จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ General Reading หรือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะใครที่สนใจอยากปรึกษาอาจารย์นะคะ ช่องของเราเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการให้คำปรึกษารักสามเศร้ากับแฟนเก่าค่ะ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้ากับแฟนเก่านะคะ แอดไลน์มาได้ที่ไลน์ @barbiechisa ได้เลยไลน์นี้นะคะบาร์บี้ไม่ได้ปักหมุดนะ @barbiechisa ไลน์นี้เลยนะคะ สำหรับคนที่อยากปรึกษานะคะ มีปัญหาเป็นบุคคลที่3เป็นเมียน้อย เป็นชู้คนอื่น แล้วไม่อยากโดนหลอกนะคะ เขาจะเลิกกับแฟนไหมนะคะ เราโดนหลอกหรือเปล่า ไม่อยากรู้สึกโง่นะคะ แล้วก็แฟนมีกิ๊กหรือเปล่า เดี๋ยวนี้แฟนเริ่มทำตัวแปลกไปนะคะ หรือว่าแฟนมีคนอื่นแล้ว มีมือที่3แฟนจะกลับมาไหม จะเลือกเราหรือจะเลือกมือที่3นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนะ แล้วก็ คนที่รอแฟนเก่านะคะ อยากรู้ว่าเขามีแฟนใหม่ไปแล้วหรือยัง ยังรักเราอยู่หรือเปล่า แล้วจะกลับมาไหมนะคะ แอดไลน์มาได้เลยที่ไลน์ @barbiechisa นะ ตอนนี้อาจารย์มีโปรโมชั่นนะคะ ไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อน ไม่เคยจัดแบบ ไม่เคยจัดเลยอะ่ะ นี่คือครั้งแรกเลยนะคะ ฉลองหลังวันเกิดมาก็เปิดโปร1แถม1ไปเลยนะคะ ใครที่สนใจโปร1แถม1นะคะ อยากฟังรายละเอียดก็รีบๆแอดมานะคะ อาจารย์จำกัดแค่ 30 คนเท่านั้นนะ หลังจากนี้นะคะ อาจารย์ก็ไม่แถมแล้วนะ ไม่เคยจัดปกติจัด2แถม1อันนี้คือ1แถม1นะ ไม่เคยจัดที่ไหนเลย ถ้าใครสนใจโปรนะคะ รีบๆทักมาเลยนะคะ ให้สิทธิ์30 คนเท่านั้นนะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากได้เครื่องรางนะคะ อยากดึงแฟนเก่ากลับมาแนะนำน้ำมันเสน่ห์กับ นี่เลยนะคะ น้ำมันเสน่ห์กับ ลิปเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการ manifestation แต่ถ้าใครขี้เกียจ manifestation มากนะคะ แนะนำใช้ wallpaper ดึงแฟนเก่าของอาจารย์ ล่าสุดคือแบบแฟนเก่ากลับมาทักรัวๆเลยนะคะ wallpaper นะ ถ้าใครสนใจนะ มี ดึงแฟนเก่า wallpaper เนี่ยสามารถดึงทั้งแฟนเก่ากลับมาได้ แล้วก็เสริมในด้านต่างๆ บางคนเอาไปเสริมเรื่องเงิน บางคนเอาไปเสริมเรื่องการงานนะคะ แล้วแต่เราอยากจะได้อะไร อันนี้คือสั่งได้เลยนะคะ อาจารย์จะจัดให้แบบรายบุคคลเลยนะคะ น้ำมันเสน่ห์ช่วยในเรื่องของการ manifestation ดึงดูดแฟนเก่ากลับมานะคะ สายขาว 100% เป็นของอาจารย์เองนะคะ ไม่ได้เป็นสายของใครนะคะ วิธีการไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ลูกศิษย์เอาไปใช้ดึงแฟนเก่ากลับมา แฟนเชื่อฟังก็ได้ อยากให้แฟนเชื่อฟัง อยากให้แฟนรักเราคนเดียว อยากให้แฟนฟังเรา ใช้อันนี้ได้ หรือว่าอยากจะดึงดูดเนื้อคู่ ดึงดูดการงานการเงินได้หมด อันนี้คือแบบครอบจักรวาลเลยนะ แต่ว่าแนะนำให้ใช้คู่กับสีผึ้ง ถ้าสีผึ้งอาจจะเป็นในเรื่องของคำพูดเสน่ห์การค้าขายการร่ำรวยเงินทอง การพูดจาโน้มน้าวจิตใจผู้คนนะคะ ตัวนี้ ต่อมานะคะเป็น นี่นะคะ ตัวนี้เลยนะ เป็น Pendulum นะคะ Pendulum ช่วยในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพนะคะ ตัวนี้ดิ่งซ้ายขวาหน้าหลังดูดวงได้นะ ต่อมานะคะ เป็นแป้งนาหน้าทอง แป้งนาหน้าทอง เป็น ช่วยในเรื่องของ เสน่ห์ออร่านะคะ ความมีออร่ามีเสน่ห์นะผู้ดึงดูดอยากเป็น คนรักที่ถูกเลือกนะคะ อยากจะให้เขาเลือกเรานะคะ ไม่อยากเป็นตัวเลือกใครใช้แป้งนาหน้าทองได้เลยนะคะ เหมือนแบบการลงหน้าทุกๆวันนะคะ ใครสนใจโปร1แถม1ไม่เคยจัดมาก่อนนะ ปกติจัดแค่2แถม1นะคะ รีบทักมา 30 คนแรกเท่านั้นนะคะ อาจารย์บอกเลยนะ ให้ 30 คนเท่านั้นนะคะ รีบๆเลยนะ1แถม1นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบ wallpaper ของอาจารย์นี่กำลังมาแรงมาก เพราะว่าล่าสุดลูกศิษย์นี่คือเอาไปใช้ ไม่ต้อง manifest มาก แค่ตั้งหน้าจอโทรศัพท์นะคะ ตอนนี้แฟนเก่าทักมาแล้ว แต่ว่าประเด็นคือทักมาหลายคนมาก แฟนเก่าคนเก่าหลายคนเนี่ยทักมามาก ไม่รู้จะเลือกใครดีตอนนี้นะคะเอามาเริ่มกันนะคะไพ่อยากจะบอกอะไร ห้าถ้วยนะคะ สี่เหรียญ Temperance ไพ่ครอบครัว Strength The Magician The Devil นะคะ รู้ไหมว่าหลังจากที่เขาเลิกกับคุณไปอะ ความสัมพันธ์ของเขาอะ คือถ้าเขาไปเลือกคนอื่น หรือว่าเขาไปมีบุคคลที่สามนะ สิ่งที่เขาโดนเวรกรรม ในสิ่งที่คุณ ตั้งหน้าตั้งตารอคำตอบนะคะ ว่าคนคนนี้จะได้รับเวรกรรมอะไรหรือเปล่าบอกเลยว่าเขาถูกนอกใจนะคะ ไม่ต่างกับสิ่งที่เขาทำกับคุณเอาไว้เลยนะคะ ตอนนี้นะ The Devil ขึ้นมานะ ครอบครัวของเขานะคะ หรือว่าแฟนของเขากำลังมีปัญหาในเรื่องของการโดนนอกใจนะคะไพ่เวรกรรมขึ้นมานะ ลองไปฟังเพลงเวรกรรมของป้างดู เขาโดนเวรกรรมนะคะ โดยการที่คนของเขาเนี่ยแหละที่เขาไปเลือกเนี่ยแหละคบซ้อนเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เขาเลยกลายเป็นคนหวาดระแวงเลย คุณจำช่วงเวลาที่คุณเคยหวาดระแวงได้ไหมตอนที่เขาไปมีคนอื่นนะคะ ตอนที่คุณเป็นบ้าเป็นประสาทแดกอะตอนนั้นอะที่เขาไปมีคนอื่นที่เขาแบบนอกใจคุณที่คุณต้องมาหวาดระแวง รู้สึกทุกข์ใจอะค่ะ รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปมีใครหรือเปล่า มีคำถามมาหาหมอดูบ้างอะไรบ้างอะค่ะ ตอนนั้น สิ่งที่คุณเป็นตอนนี้เขากำลังเป็นอยู่กับคนที่เขารักอยู่หรือว่าคนที่เขาไปเลือกนะคะ คือคนคนนี้กำลังเป็นประสาทแดกนะ มีบอกเลยว่าระแวงแบบทุกอย่างนะคะ อาการที่เรารู้สึกทุกข์ใจตอนที่เขาจะทิ้งเราไปมีคนอื่นนั่นแหละ ตอนนั้นนั่นแหละ หรือว่าเราจับได้ว่า หรือว่าเรารู้สึกมีเซนส์อะว่าเขาแบบมีใครแบบหักหลังเราอะ นั่นแหละค่ะ โดนหลอกเรื่องผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ สิ่งที่ คือถ้าเขาไม่ได้นอกใจเรานะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ อาจจะเข้ามาเพราะผลประโยชน์อะไรบางอย่างอย่างเงี้ย นะ คือคนคนนั้นน่ะ คนที่เขาไปเลือกอะอาจจะแบบ เอาเขาหรือคบกับเขาอะเพราะผลประโยชน์นะ หรือว่าอาจจะแบบกลับไปคบกับแฟนเก่ากลับไปคบกับคนเก่านะคะ คือมีคนอื่นด้วยนะคะ เขาจับได้เหมือนกันนะคะ ไพ่เจ็ดดาบคือการหักหลังการหลอกลวงนะ คือมันสลับกันอะตอนที่คุณอยู่กับเขาอะคือคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ แล้วเขาก็ทำอะไรลับหลังคุณใช่ไหม แต่ว่าตอนที่เขาไปคบกับอีกคนนึงอะค่ะ เวลาที่เราเห็นว่าเขาคลั่งรักคนนั้น หรือว่า เขากินหรูอยู่แพง หรือว่าเขาดูสบายกับคนคนนั้นดูแบบทำไมรักเขามากจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องรู้สึกแบบ น้อยอกน้อยใจไปนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบอกเลยว่า เขาก็ไม่ได้รับการดูแล ที่ดีอะค่ะ จากคนคนนั้น คือเหมือนเรื่องราวสลับกันนะคะ คุณเป็นเขา เขาเป็นอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยลองไปฟังเพลงเปิดตัวเขาของ Three Man Down นะคะ เพลงใหม่เข้าไปดูใน YouTube ได้นะคะ ตรงมากๆเลย คุณอาจจะมีความคับแค้นใจว่าทำไมเลิกกัน อะไรที่คุณเคยขอร้องให้เขาทำให้ เขาไม่เคยทำให้เราเลย อะไรที่คุณต้องการเขาไม่เคยทำ แต่เขาเดินไปทำกับอีนั่น เขาเดินไปทำกับคนคนนั้นนะคะ ก็นั่นแหละมันเป็นวิถีกรรมของเขานะคะ ให้มองอย่างเข้าใจอย่างมองอย่างด้วยความแค้น เพราะว่าลูกดวงของเบียร์มาดูเยอะมาก เพราะว่าเบียร์เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการให้คำปรึกษารักสามเศร้ากับแฟนเก่าใช่ไหม เขาก็มาถามว่าอาจารย์ทำไมแบบเวลาแบบเห็นเขาแบบไปมีความสุขกับคนใหม่นั่นนี่นู่น คือรู้สึกคับแค้นใจมากเวลาที่เราคบกันน่ะ คือเราเหมือนคนโง่เลยบอกให้เลือกเราบอกให้แบบดูแลเราอย่างงู้นอย่างนี้ เขาก็ไม่ทำนะคะ มันเป็นเรื่องปกตินะ เขาไปทำอย่างเงี้ยกับคนอื่นเพื่อที่เขาจะได้รับเวรกรรมนะคะ เขาจะได้รู้ว่าการที่หมางเมิน การที่ไม่สนใจ การที่ไม่ใส่ใจใคร การที่ไม่เห็นคุณค่าเนี่ย มันเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ เขาจะต้องไป ทำสิ่งนั้นก็คือหมายถึงว่าเขาจะต้องไปรักแล้วก็ไปหลงกับคนคนนั้น มันเป็นเวรกรรมของเขานะคะ เพื่อที่เขาจะได้โดนกระทำกลับบ้าง เพื่อที่เขาจะได้รู้บ้างว่าสิ่งที่เขาโดนเนี่ยมันเจ็บปวดแค่ไหน มันไม่ควรที่จะไปทำกับคนอื่นแบบนี้ เขาจะได้เหมือนแบบเวลาที่เขาโดนเวรกรรมนะคะ เขาจะได้ย้อนกลับมานึกถึงคุณว่าโอเค วันนั้นที่คุณรู้สึกกับเขานี่คือคุณเจ็บปวดแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะ Seven of Cups The Strength สองถ้วย The Lover อือหือ วิว่าเขาเหมือนแบบ เขาไปเลือกคนนั้นแล้วเขาแบบผิดหวังอะเขาไม่ได้แบบรู้สึกรักกับคนคนนั้นแบบ หรือไม่มี passion อะไรกับคนคนนั้นขนาดนั้นนะคะ คือเขาอาจจะรู้สึกแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ คือมันหลายรูปแบบแบบบางคนแบบไปเลือกคนคนนั้นแล้วสุดท้ายรู้ตัวว่าเออไม่ได้รักขนาดนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอาสาเหตุอะไรที่เขาถึงไม่เลือกคุณคะ เขาถึงเลือกที่จะทิ้งคุณอะไรคือสาเหตุ ทำไมถึงทิ้ง Two of บางทีบางคนน่ะอยู่ในเคสที่แบบว่าคุณจับได้แล้วอะมันก็เลยแบบ ปล่อยเลยตามเลยอะเออก็เลยต้องไปเลือกอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคนของเขาจับได้อะไรเงี้ยเขาอาจจะมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนแบบ เลือกคุณอะมันเหมือนแบบว่า เขารู้สึกว่า บางคนอะแบบเขาอะโดยเฉพาะผู้ชายไทยนะนี่วิไม่อยากจะบอกแบบผู้ชายไทยอะชอบผู้หญิงที่แบบแกล้งโง่เป็น หรือว่า คนบางคนอะ ที่เขาเจ้าชู้อะค่ะเขาอยากได้คนที่รับ ในตัวตนเขาได้นะคะรับในตัวตนเขาได้เนี่ยถึงแม้เขาจะเลือกคนคนนั้นก็จริงอะแต่ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคนที่เขาเลือกอะเขาจะได้รับการให้เกียรติคือหมายถึงว่า บางทีอะเขาไปเลือกคนที่แบบ ที่ยอมเขาอะที่แบบ ที่เขาอยู่ด้วยแล้วมันแบบ ไม่ต้องแบบลดอีโก้อะคือนี่พี่ไม่ได้พูดนะแต่พี่บอกเลยว่า คนไทยส่วนใหญ่อะที่เป็นแบบผู้ชายอะนะ เออเดี๋ยวผู้ชายก็มาด่าบี้อีกอะแต่แบบ คือเขาจะไม่ค่อยชอบคนที่แบบเหนือกว่าแบบมันมีผู้ชายหลายคนนะนี่บี้ไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่า ลองพิจารณาดูว่า มันมีหลายคนที่แบบไม่ชอบคนที่เก่งแบบผู้หญิงเก่งๆอะค่ะอย่างบี้เงี้ยทำงานเก่งหาเงินได้หรืออะไรเงี้ยบางคนอะผู้หญิงเก่งสมัยเนี้ยถึงไม่ค่อยมีแฟนเพราะผู้หญิงก็ผิดเหมือนกันนะผู้หญิงบางคนก็ มีอีโก้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย get ป่ะอยากได้คนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยส่วนผู้ชายบางประเภทอันนี้บี้ย้ำบางประเภทนะบี้ต้องพูดตรงๆนะ คือ จะชอบคนที่ยอมชอบคนที่ข่มได้ชอบคนที่แบบบางคนพูดตรงๆอ่ะ แกล้งโง่ได้เพราะเขาหลับหูหลับตาได้เพราะเขาอ่ะมันมีนะคนเจ้าชู้บางคนอ่ะที่อยู่กับ คนคนหนึ่งได้บางทีเรามีคำถามในใจว่าทำไมเขาถึงไปเลือกคนคนนั้นทำไมเขาถึงไม่เลือกเราบางครั้งอ่ะ เราอาจจะเป็นคนไม่ยอมแบบสมมติว่าถ้าเธอไปมีเล็กมีน้อยเราจะเอาเรื่องอะไรเงี้ยเราจะแบบไม่ยอมเราจะมีศักดิ์ศรีของเราอะไรเงี้ยแต่กับผู้หญิงบางคนหรือกับผู้ชายก็ได้ เขาจะยอมนะคะ เขาก็ไปเลือกคนที่ยอม คนที่เขาข่มได้ คนที่เขากดขี่ได้อะไรอย่างนี้มากกว่า หรือคนที่ เล่นไมค์เกมเป็นอะบางคนอาจจะแบบเล่นไมค์เกมไม่เป็นหมายถึงว่า ไม่สามารถที่จะปิดหูปิดตาหรือทำเป็นไม่รับรู้ได้อะค่ะ แบบต้องตรงเด้งเลยแบบว่าถ้าเธอไปมีคนอื่นฉันไม่เอาเธอเลยนะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบประเภทพวกเนี้ยจะโดนทิ้งบ่อยนะคะ อันนี้พี่เข้าใจแต่แบบคนที่เขาไปเลือกก็คือคนที่ยอมรับในข้อเสียของเขาได้นั่นเองนะคะ ข้อเสียของเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบเขายอมรับได้เขาให้อภัยได้อะไรเงี้ย แต่บางคนอะอย่างเช่นตัวคุณเองอาจจะแบบเวลาที่แฟนมีเจ้าชู้มีกิ๊กนอกใจ คุณอาจจะบอกเลิกเลยก็ได้ คุณอาจจะรับไม่ได้ก็ได้ แต่กับคนที่เขาไปเลือกคือรับได้ให้อภัยเขาได้อะไรเงี้ย เขาเลยชอบนะคะ อันนี้พี่ต้องพูดตรงๆนะ พี่บอกทำไมพี่ถึงย้ำคำว่าพูดตรงๆ เพราะว่าบางทีแบบ คือพี่ไม่ได้โลกสวยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ พูดอ้อมอะ พูดประดิษฐ์คำอะ มันก็เลยอาจจะดูแรงนิดนึงนะคะสำหรับบางคนอะ ใช่เขายอมรับคนที่แบบ เหมือนแบบเคยเห็นคนที่แต่งงานไปแล้ว แล้วแบบว่า ให้แฟนไปซื้อกินได้ไหม แต่ห้ามมีแบบตัวเป็นตัวเป็นตนอะ หรือแบบให้แฟนไปมีชู้ได้ แต่แบบอย่าเอามา แทนที่ฉันต้องมีขอบเขตอะไรเงี้ย คือเขารับวัด คือมันเป็น พี่ว่ามันเป็นรสนิยมทางความรักแล้วก็เพศอะ ที่เขายอมรับซึ่งกันและกันได้ แต่ว่าคือพี่แอบรู้สึกว่ามันเป็นวงจรอุบาทอะ คือเหมือนเขาศีลเสมอกันอะศีลเสมอกันเลยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย คือเราอาจจะแบบ คือ เราอาจจะรับใน ตัวตนของคนที่เรารักอะไม่ได้อะแบบ จะอธิบายยังไงดี อย่างเช่น เรารักคนคนหนึ่งมาก แต่คนคนนั้นคือโคตรเจ้าชู้เลยอะ อะไรอย่างเงี้ย คือต่อให้เรารักเขามากแค่ไหน แต่เรารับความเจ้าชู้ของเขาไม่ได้ในท้ายที่สุดมันก็ต้องเลิกกัน คนเจ้าชู้เนี่ย บางคนนะ หยุดเจ้าชู้ไม่ได้ ดังนั้นเขาต้องไปหาคนที่รับในสิ่งที่เขาเป็นได้ ซึ่งคนคนนั้นนะรับในสิ่งที่เขาเป็นได้อะไรเงี้ย แต่ถามว่าแบบเขามีความสุขไหม บี้รู้สึกว่า มันเป็นเวรกรรมในรูปแบบที่ต่างกัน บางคนก็คือแบบเขาไม่ได้รักคนคนนั้นมาก แต่ คนคนนั้นยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ สองคือเขา รักคนคนนั้นมาก มากๆ แต่คนคนนั้นดันทรยศหักหลังเขาหรือว่าคบกับเขาเพราะผลประโยชน์นะคะ นี่คือเวรกรรมที่เขาได้รับหลังจากที่เขาทำให้คุณเสียใจแล้วก็ทิ้งคุณไปเนาะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์กับชาวกองนี้ มังกรนะคะ พฤษภ สิงห์ มิถุน Romantic Angel นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Heart to heart conversation deserve love ใช่ คือ หลายๆคนน่ะที่โดนทิ้งอะมักจะรู้สึกว่าตัวเองอะ ไม่คู่ควรกับความรัก หรือว่าแบบด้อยค่าตัวเองว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกเราอะไรเงี้ย แต่ในท้ายที่สุดอะสิ่งที่ไพ่อยากบอกก็คือคุณอะ คู่ควรกับความรัก วงเล็บดีกว่า นี้อะ เป็นความรักคุณคู่ควรกับความรักที่มันเป็นรักแท้จริงๆ ไม่ใช่แบบรักจอมปลอม รักหลอกลวง รักตอแหลเก็ตปะ ดังนั้นน่ะคือปล่อยไปนะคะ ปล่อยไป ถ้าเขาอยากไปก็ปล่อยไปนะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะให้อภัย แล้วก็ เอาสิ่งนี้มาเป็นบทเรียนด้วย ไม่ใช่ว่าแบบอาฆาตแค้น พยาบาท บาดเลือดบาดแค้นเขาอะไรเงี้ย คือเราต้องเข้าใจว่าศีลมันไม่เสมอกัน ดังนั้นมันก็ต้องปล่อยไป นะคะ ไปทำอะไรไม่ได้ ไปบังคับให้เขารักเราก็ไม่ได้ แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้เองว่า วันที่คุณได้เจอรักแท้ คุณจะรู้เองว่า ผู้ชายหรือผู้หญิงที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนะไม่ได้มีคุณค่าเลย หรือถ้าวันหนึ่งคุณจะสามารถปล่อยได้ ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งที่มีค่าแล้วสิ่งที่คู่ควรมันรอเราอยู่อะแต่วันนี้เราอาจจะยังพร่ำเพ้อถึงแฟนเก่า หรือว่าเราอาจจะยังแบบทำใจไม่ได้เพราะเรายังไม่เจอสิ่งที่คู่ควรสิ่งนั้น ถ้าคุณรู้ว่าในอนาคตอะเหมือนอย่างเช่น คุณรู้ว่าสมมติคนคนนี้เป็นแบงค์ร้อยใช่ไหมคุณรู้ว่าแบงค์พันอะจะรออยู่ข้างหน้า คุณก็จะไม่เสียดายแบงค์ร้อยเลย แต่วันเนี้ยที่คุณยังเสียดายแฟนเก่าอยู่อะทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่ดีอะเขาเป็นแค่แบงค์ร้อยอะ เพราะว่าคุณยังไม่เคยเจอแบงค์พันไง พอคุณเจอแบงค์พันคุณจะย้อนกลับมาคิดหรือว่ากลับมามองในอดีต แล้วคุณจะขำให้กับมัน แล้วคุณจะแบบรู้สึกกับตัวเองหลายครั้งมากนะ ที่พี่รู้สึกว่า เออ กูไปรักคนแบบนี้ได้ยังไงอะไรแบบเนี้ย แต่ซึ่งตอนนั้นน่ะ ตอนที่เรารักเขาอะ คือเราโคตรจะรักเลยนะ รักแบบคลั่งรัก รักแบบไม่มีสติอะ เออ นะคะ ดังนั้นมันเป็นเรื่องปกติค่ะ การที่คนเรารักแบบไม่มีสตินะคะ ไม่ว่าคุณจะการศึกษาแค่ไหนหรือว่าอายุเท่าไหร่อะค่ะ คนเราสามารถรักแบบไม่มีสติได้เสมอนะ ฉันมั่นใจในตัวเธอเสมอ รู้ไว้เธอสำคัญสำหรับฉัน อันนี้คือคำพูดที่เขาหรือคุณอยากบอกนะคะ อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันเธอจะเข้าใจ มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอ ขอโอกาสให้ฉันได้ไหม ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ เออ ยังอยากจะเป็นเพื่อนกับเราอีกเหรอ ฉันก็อยากให้มีปาฏิหาริย์ ฉันยังไม่มั่นใจ เขาดูเป็นคนโลเลเนาะ เขาดูเป็นคนที่แบบ เหมือนแบบ ให้ความชัดเจนอะไรไม่ได้สักอย่างอะ เออ งั้นก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปแหละ เนาะ ต่างคนต่างอยู่แล้วก็ คิดซะว่าเขาไม่ศีลเสมอเรานะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปอาฆาตแค้นเขา อะไรที่เขาทำกับเรา เขาได้รับเวรกรรมแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า